สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย เสนอ
ซากของสัตว์ทะเลรูปร่างแปลกตาที่เห็นอยู่นี้ ครั้งหนึ่งพวกมันเคยมีอยู่เป็นจำนวนมาก และดำรงชีวิตด้วยการหากินอยู่ตามเกาะแก่งบริเวณทะเลฝั่งอันดามัน หลายปีมาแล้วที่ไม่มีใครพบเห็นปูชนิดนี้อีก พวกมันยังมีชีวิตหลงเหลืออยู่หรือไม่ หรืออาจเป็นไปได้ว่าพวกมันสูญพันธุ์ไปแล้ว
ปูมะพร้าวก็เป็นปูอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เคยมีจำนวนมากในประเทศไทยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะสถานการณ์ก็ดูเหมือนว่าอาจจะสูญพันธุ์ไปแล้ว เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะคะ ทางกรมประมงก็ได้นำเอาปูมะพร้าวจำนวนหนึ่งมาจากหมู่เกาะแถบมหาสมุทรอินเดียค่ะ เพื่อมาเลี้ยงที่สถาบันวิจัยชีววิทยาและประมงทะเลที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการขยายพันธุ์ค่ะ
ปูมะพร้าวหรือ coconut crab เมื่อโตเต็มที่ความยาวจากปลายขาด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่งอาจจะยาวถึง เจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักมากกว่า สาม กิโลกรัม ปูมะพร้าวจึงเป็นปูขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย บนหมู่เกาะที่เงียบสงบและห่างไกล เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของปูชนิดนี้ เมื่ออาหารมีจำนวนน้อยและหาได้ยาก พวกมันจึงต้องวิวัฒนาการตัวเองให้สามารถปีนต้นมะพร้าวได้ โดยใช้ขาคู่ที่สองและสาม ซึ่งมีความยาวเป็นพิเศษช่วยในการปีนป่าย ส่วนขาคู่ที่หนึ่งคือก้าม แข็งแรงพอที่จะปลิดลูกมะพร้าว และเจาะทะลุเปลือกหนาเพื่อกินเนื้อที่อยู่ข้างใน ปูมะพร้าวได้สูญหายไปจากทะเลไทย ทำให้มีการค้นหาปูชนิดนี้ แต่ก็ยังไม่มีรายงานการค้นพบแต่อย่างใด ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เรือสำรวจของกรมประมงได้เดินทางไปศึกษาแหล่งประมงปลาทูน่าในมหาสมุทรอินเดีย และพบว่าที่บริเวณหมู่เกาะเซเชล มีปูมะพร้าวอยู่เป็นจำนวนมาก พวกมันถูกนำมาเพาะเลี้ยงและศึกษาถึงพฤติกรรมเพื่อหาทางขยายพันธุ์ เบื้องต้นพบว่าปูมะพร้าวเป็นสัตว์ที่หายใจทางเหงือก จึงต้องเก็บความชื้นไว้ในลำตัว มันจึงซ่อนตัวในตอนกลางวันและออกหากินในเวลากลางคืน การเจริญเติบโตของปูมะพร้าวจะต้องใช้เวลานานหลายปีกว่าที่พวกมันจะมีน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัม ผลการทดลองเลี้ยงพบว่าเมื่อปูมะพร้าวตัวใดลอกคราบมักจะถูกพวกเดียวกันเองกินกันเป็นอาหาร ปูที่นำมาทดลองเลี้ยงจึงไม่สามารถขยายพันธุ์ได้
ยังมีปูทะเลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ขณะนี้ยังไม่สูญพันธุ์ค่ะ แต่ว่าสถานการณ์นั้นก็เข้าขั้นวิกฤตแล้วนะคะ ปูที่ว่านี้ก็คือปูเสฉวนค่ะ
พฤติกรรมที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของปูเสฉวน คือการนำเอาเปลือกหอยมาทำเป็นเกราะป้องกันตัว พวกมันจะอาศัยอยู่ในเปลือกหอยเกือบตลอดเวลา ยกเว้นช่วงผสมพันธุ์ หรือช่วงที่ร่างกายเติบโตจนไม่สามารถอยู่ในที่เดิมได้ เมื่อเจอเปลือกหอยที่ใหญ่กว่าเดิม ก็ต้องใช้เวลาทำความคุ้นเคยกับบ้านหลังใหม่ เมื่อเปลือกหอยลดจำนวนลงกลายมาเป็นเครื่องประดับตามร้านขายของที่ระลึก ปูเสฉวนจึงอาจต้องใช้วัสดุเช่นนี้มาเป็นเกราะป้องกันลำตัว ซึ่งเป็นจุดอ่อนของมัน และนั่นคือสถานการณ์ที่อาจทำให้ปูชนิดนี้ใกล้สูญพันธุ์
มีการคาดการณ์กันเอาไว้นะคะว่าในอีก แปด ปีข้างหน้าหรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยมนุษย์บนโลกเรานี้จะมีถึง เจ็ดพันสองร้อย ล้านคน จากที่มีอยู่เดิมแล้วถึง หกพัน ล้านคนนะคะเขายังคาดการณ์กันต่อเนื่องค่ะว่าอีก สิบ ปีหลังจากนั้นเนี่ยมนุษย์บนโลกของเราจะมีถึง หนึ่งหมื่น ล้านคนทีเดียว ถึงตรงนี้สิคะก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นว่าอาหารที่เรามีอยู่นี้จะเพียงพอต่อความต้องการของมนุษย์ทั้งหมดนี่หรือเปล่า
การเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรบนโลก คาดกันว่าอาหารบนพื้นดินอาจจะขาดแคลน แหล่งอาหารแห่งใหม่ของมนุษย์จึงมุ่งไปที่ทะเล แม้ว่าประเทศไทยจะยังไม่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีอันทันสมัย เพื่อทำการสำรวจแหล่งอาหารจากทะเลได้ แต่ว่าลักษณะเฉพาะทางภูมิศาสตร์ทำให้มีแหล่งอาหารตามธรรมชาติอยู่เป็นจำนวนมาก จนครั้งหนึ่งเคยเลื่องชื่อในความอุดมสมบูรณ์ วันนี้ความยั่งยืนเหล่านั้นกำลังจะหมดไป วิกฤตของป่าชายเลนคือรูปธรรมที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน ความสำคัญของระบบนิเวศป่าชายเลนเป็นทั้งแหล่งอาศัยและแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน รวมถึงสังคมของพันธุ์พืชนานาชนิด อาณาจักรของสรรพชีวิตเหล่านี้ถึงคราวล่มสลาย เมื่อพื้นที่ป่าชายเลนกลายสภาพเป็นนากุ้งและตึกสูงริมทะเล ห่วงโซ่อาหารที่เคยอุดมสมบูรณ์กลับลดปริมาณลงอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านคนนี้หากินกับแหล่งอาหารธรรมชาติในป่าชายเลนข้างบ้านมานานหลายปี ทำให้เขาและครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย แต่วันนี้กลับไม่เหมือนวันก่อนๆ ป่าแสมและป่าโกงกางที่เคยเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำนานาชนิดกลับลดปริมาณลง บนทางเดินซึ่งเป็นคันดินแบ่งขั้นนากุ้ง เขาจึงมักเดินกลับบ้านด้วยกุ้งหอยปูปลาเพียงไม่กี่ตัว หรือบางครั้งอาจกลับบ้านมือเปล่า แม้ว่าประเทศไทยยังไม่สามารถจะสร้างเทคโนโลยีอันทันสมัย เพื่อทำการสำรวจแหล่งอาหารจากทะเลได้ แต่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลแห่งนี้ ก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งในภาครัฐ ที่รับผิดชอบงานวิจัยและพัฒนาในเรื่องของทรัพยากรทางด้านทะเล
โดยนโยบายหลักของสถาบันหรือภารกิจของสถาบันหลักเลยนะครับ เราก็เน้นนะครับในเรื่องของ การให้ความรู้นะครับ เรื่องของโดยเฉพาะในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติหรือว่าสภาพแวดล้อมนะครับ แล้วเราก็เลยไปถึงในเรื่องของการวิจัย ซึ่งมีการสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราดำเนินเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยเกี่ยวกับสัตว์น้ำนะครับที่ ใกล้สูญพันธุ์หรือมีความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์นะครับ เราก็จะเลือกสัตว์น้ำต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาทำการวิจัยนะครับ เพื่อพัฒนาในการเพาะเลี้ยงให้ได้ปริมาณมากนะครับ ส่วนหนึ่งเลยนะครับเป็นนโยบายหลักเลยก็คือว่าเอาไปปล่อย นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้สูญพันธุ์ไปจากท้องทะเลไทยนะครับ และส่วนที่สองถ้าสัตว์นั้นเนี่ยสามารถที่จะทำเป็นเศรษฐกิจได้เป็นอาชีพให้กับเกษตรกรได้ เราก็จะส่งเสริมต่อไปนะครับ ให้เป็นอาชีพของเกษตรกรนะครับ
ปูทะเลเป็นสัตว์น้ำที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจชนิดหนึ่ง นอกเหนือไปจากคุณค่าทางอาหาร ปูเหล่านี้ยังมีรสชาติดี เป็นที่นิยมของผู้บริโภค ปูทะเลจึงมีราคาแพง และเป็นสินค้าส่งออกที่ทำรายได้ให้แก่ประเทศไทย ท่ามกลางภาวะวิกฤต ปูทะเลซึ่งหาได้ยากจากธรรมชาติ แต่ขณะเดียวกันความต้องการบริโภคกลับมีมากขึ้น ปูทุกขนาดจึงเป็นที่ต้องการของตลาด ปูที่มีขนาดเล็กและมีเนื้อน้อย หรือที่เรียกว่าปูโพรก จะถูกนำไปเลี้ยงให้เป็นปูที่มีเนื้อแน่น หรืออาจขายเพื่อเลี้ยงเป็นปูนิ่ม ส่งร้านอาหารต่อไป
ปูทะเลของไทยนี่นะคะไม่ใช่ว่าเป็นที่ต้องการเฉพาะปูตัวใหญ่นะคะปูตัวเล็กเนี่ยก็ขายได้ในราคาดีด้วยถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยสถานการณ์ปูไทยคงจะแย่แน่ๆเลยค่ะแต่ก็ยังมีข่าวดีนะคะเพราะว่านักวิจัยของไทยเราเนี่ยกำลังทำงานในเรื่องของการเพาะและขยายพันธุ์ปูและเท่าที่ผ่านมาก็เป็นผลสำเร็จดีค่ะ
การศึกษาความเป็นไปได้ของการเพาะเลี้ยงปูทะเล พร้อมกับกระตุ้นให้วางไข่ และการฟักตัวอ่อนในบ่อเลี้ยง ของนางสาวอนัญญาเจริญพรนิพัฒน์ อาจารย์ระดับ หก ภาควิชาวิทยาศาสตร์การประมง คณะเทคโนโลยีการเกษตร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบัง พร้อมด้วยทีมงาน ซึ่งได้รับทุนอุดหนุนการวิจัยประเภททั่วไป สาขาเกษตรและชีววิทยา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ขอบเขตของงานวิจัยจะครอบคลุมในเรื่องของช่วงเวลาการวางไข่ พัฒนาการของตัวอ่อนและตัวเต็มวัยในธรรมชาติ อีกทั้งยังคงศึกษาการเจริญเติบโตและปัจจัยที่เหมาะสม โดยการเลี้ยงในบ่อธรรมชาติ ศึกษาถึงการเจริญเติบโต และปัจจัยที่เหมาะสมในการเลี้ยงในโรงเพาะฟัก และการกระตุ้นให้ปูทะเลวางไข่ และฟักตัวของตัวอ่อน
ถ้าพูดถึงสถานการณ์ปูทะเลในตอนนี้ก็นับว่าวิกฤตนะคะ คนที่จับปูนี่ก็จะบอกว่าปูนี่มีขนาดเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆค่ะ ถ้าพูดถึงจำนวนนี่ก็จำนวนน้อยลงเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงของการขาดแคลนปูเหมือนกันค่ะ อาจารย์คะวัตถุประสงค์ที่อาจารย์ได้มาศึกษาความเป็นไปได้ในการเพาะเลี้ยงปูเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องของการขาดแคลนหรือขนาดเล็กนี่เป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าคะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าขาดแคลนลูกปูที่จะตอนนี้ลูกปูทะเลเนี่ยถูกจับออกมามากนะคะ
ค่ะ
ทั้งเพื่อใช้ในการเอาไปเลี้ยง แล้วก็ใช้ทำเป็นปูปูนิ่มอะค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจะเป็นสถานการณ์ที่ถือได้ว่าค่อนข้างจะขาดแคลนนะคะ
อื ม
ถ้าสมมติว่าเราศึกษาความเป็นไปได้ของการเพาะเลี้ยงปูทะเลเนี่ยนะคะ จุดประสงค์ตรงนี้ก็คืออันแรกเนี่ยเราต้องการจะดูพัฒนาการของอวัยวะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของปูทะเลทั้งเพศผู้และเพศเมียในธรรมชาติในรอบปีนะคะ
ค่ะ
เพื่อจะเป็นข้อมูลพื้นฐานในการจัดการการเพาะเลี้ยงต่อไปนะคะ ขั้นตอนการทำงานนี่ก็คือเก็บเก็บรังไข่ตัวนี้นะคะเก็บรังไข่ตัวนี้แล้วก็เอารังไข่ทั้งหมดที่ได้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แช่ไว้ในในสารตัวที่รักษาสภาพตัวนี้ค่ะ
รักษาให้มันเหมือนเดิมอยู
รักษาส่ภาพให้มันมันไม่เน่าเสียนะคะหลังจากนั้นก็จะไปใช้ไปศึกษาต่อวิธีการทางเนื้อเยื่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือลักษณะของ รังไข่นะคะของของของปูทะเลค่ะรังไข่ที่เป็นไข่ที่อยู่ข้างในกระดองนะคะ ก็คือเป็น ไข่ทั่วๆไปที่ที่คนเรียกว่าปูไข่อะค่ะ เราจะกินไข่จากส่วนนี้นะคะ สองอันนี้นะคะเอาไว้เอาไว้ไว้อวัยวะเพศของตัวผู้ ในขณะที่ไม่มีการจับคู่นะคะอวัยวะเพศของตัวผู้ตัวนี้นะคะ จะสอดเข้าไปในในในช่องสืบพันธุ์ของเพศเมียสองช่องนี้นะคะ แล้วก็มีการถ่ายน้ำเชื้อกันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ น้ำเชื้อจะไปจะไปเก็บอยู่ในในในถุงนี้นะคะจะไป จะเก็บอยู่ในถุงนี้ หลังจากที่เมื่อกี้ที่บอกว่า ไข่เนี่ยแก่เต็มที่นะคะ ก็จะผสมกับน้ำเชื้อแล้วก็จะปล่อยออกมา ทางช่องนี้นะคะ กลายเป็นปูไข่นอกกระดอง
เมื่องานวิจัยสามารถศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการกระตุ้นให้ปูวางไข่และฟักตัวของตัวอ่อนในที่เพาะเลี้ยง วันนี้หนึ่งในบรรดาแม่พันธุ์ปูทะเลจากที่มีอยู่จำนวนหลายสิบตัว ซึ่งวางไข่นอกกระดอง อยู่ภายในศูนย์พัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งสุราษฎร์ธานี ได้ให้กำเนิดลูกปูอีกนับล้านตัว แม้ว่าผลของงานวิจัยจะกระตุ้นให้ปูทะเลที่มีไข่นอกกระดองวางไข่และฟักเป็นตัวอ่อนในที่เพาะเลี้ยงได้ แต่นักวิจัยก็ยังไม่สามารถอนุบาลตัวอ่อนให้เจริญเต็มวัยได้ เนื่องจากสัญชาตญาณของสัตว์ชนิดนี้ เมื่อเติบโตขึ้นมาระยะหนึ่งจะต่อสู้และกินตัวที่อ่อนแอกว่าเป็นอาหาร การปล่อยลูกปูคืนสู่ทะเลเพื่อให้ลูกปูเหล่านั้นเจริญเติบโตในธรรมชาติจึงเป็นทางออกเดียวที่สามารถทำได้ในขณะนี้
อาจารย์คะอย่างวันนี้ที่เห็นนี่สถานการณ์ของปูนี่ค่อนข้างแย่เหมือนกันนะคะ เข้าสู่เหมือนจะเรียกว่าวิกฤตแล้วเลยเนี่ย อาจารย์คิดว่าพอจะมีหนทางยังไงคะที่เราจะอนุรักษ์ปูได้
คือในส่วนของประเด็นที่เราจะช่วยกันได้ก็คืออันแรกก็คือควรจะกำหนดขนาดของปูทะเลที่จะทำการประมงนะคะ ควรจะน่าจะขนาดของปูทะเลด้วยความกว้างของเราควรจะมากกว่า
อืม
สิบ เซน
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือไม่ควรจะจับปูหรือว่าบริโภคปู ในช่วงที่มีปูพัฒนาการของไข่แก่เต็มที่นะคะ ประมาณช่วงพฤษภาถึงปลายสิงหาถึงกันยานะคะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือควรจะอนุรักษ์พื้นที่ป่าชายเลนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ควรจะปลูกป่าชายเลนเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ได้ติดตามเรื่องราวของเราในวันนี้แล้วนะคะ หวังว่ายังคงพอจำรายละเอียดได้นะคะ ในช่วงนี้เรามีคำถามมาฝากหนึ่งคำถามค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า สาเหตุที่ทำให้ปูทะเลใกล้สูญพันธุ์มาจากสาเหตุใด ส่งคำตอบของคุณมาที่ ตู้ปนสอง ปนฝสนามเป้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หก เฉลยคำถามจากตอนผู้เตือนภัยจากใต้น้ำ การตรวจวัดคุณภาพน้ำมีสองวิธี คือวิธีทางเคมี และวิธีทางชีวภาพ และนี่คือรายชื่อผู้ได้รับรางวัล
ในตอนนี้รายการเรามีโครงการให้น้องๆได้ร่วมสนุกด้วยนะคะ ขอเชิญน้องๆชั้นมัธยมค่ะ ได้เขียนรายละเอียดประวัติของตัวเองนะคะ แล้วก็หัวข้อวิจัยที่ตัวเองชื่นชอบ หรือว่าอยากจะทำเข้าร่วมโครงการของเราค่ะ ซึ่งมีชื่อว่าสัญจรกับนักวิจัย น้องๆที่ผ่านการคัดเลือกจะได้ติดตามดูการทำงานของนักวิจัยชั้นนำในประเทศไทยทุกๆที่เลยนะคะ อย่าลืมส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นนี้ค่ะ และวันนี้หมดเวลาของคลื่นอนาคตแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
เส้นไหมแต่ละเส้นที่ถูกบรรจงถักทอขึ้นด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นเกิดเป็นผืนผ้างาม วันนี้ไหมไทยได้ก้าวสู่ระดับสากลในตลาดต่างประเทศมากว่าร้อยปี แต่ต้องเผชิญกับคู่แข่งมากมาย จะมีทิศทางไหนเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับไหมไทยในตลาดโลก ในคลื่นอนาคตสัปดาห์หน้า
หากมีข้อเสนอแนะหรือต้องการติชมรายการ ติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เก้า แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า ต่อ หนึ่งห้าเก้า หรือ หนึ่งหกศูนย์ หรืออีเมล address พี อาร์ แอท TRF ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือตามที่อยู่นี้